สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ FC ผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ ช่วงเช้าๆก็ อากาศสดใสดีนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ มาดูทุเรียนที่ผมเสียบข้างนะครับ ทิ้งไว้นะครับ เอายอดของหมอนทองมาเสียบทิ้งไว้นะครับ ผมเสียบไปแล้วประมาณ เกือบเดือนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ เห็นผลแล้วนะครับ กล้องอาจจะ ย้อนแสงนะครับ ต้องเอามือบังหน่อยนะครับ นี่นะครับเป็นยอดของหมอนทองนะครับ ดูฝั่งนี้จะชัดกว่านะครับ ตอนที่ผมเสียบนั้นผมไม่ได้ถ่ายทำให้ดูนะครับ แต่ว่า ใครที่ติดตามผม มาตลอดนะครับ ก็เข้าไปชมได้นะครับ ว่ามีวิธีการทำยังไงนะครับ เริ่มตั้งแต่ การเลือกยอดที่จะนำมาเสียบนะครับ แล้วก็ การเสียบแล้วก็การกรีดเปิดตายอดนะครับ ใครที่สนใจวิธีการ ก็ ลองย้อนไปดูนะครับ คลิปเก่าๆที่ผมได้ลงไว้นะครับ จะมีหมดนะครับอันนี้คือ ผมให้มาดูที่ ตอนเสียบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ แตกยอด เป็นหางปลาทูออกมาแล้วนะครับ ผมกรีดเปิดยอดนะครับ ยอดเขาก็แตกออกมา อย่างที่เห็นนะครับ นี่นะครับ ผมยังไม่ได้แกะผ้าพัน กิ่งออกนะครับ เทปยังไม่ได้แกะออกเลย เดี๋ยววันนี้ลองแกะดูก็ได้นะครับ เพราะว่า ผมกรีดเปิดตายอดแล้วเขาคุ้นชินกับสภาพอากาศแล้วนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรละเดี๋ยวผมจะเปิดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ เปิดไปช้าๆนะครับ นี่นะครับ ยอดเขาจะแตกออกมาสวยงามนะครับ กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าจับมือหนึ่งเปิดมือหนึ่งนะครับ แต่อยากให้ดูนะครับ ถ้าใครทำตามแนวทางของผมนะครับ รับรองนะครับ นี่เป็นยอดที่เป็นใบไม่ใช่ใบยอดนะครับ เป็นใบที่นั่นนะครับ ที่ว่าเหลือไว้นะครับ แห้งออกไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ติดสวยงามแล้วนะครับนี่ยิ่งต้นเล็กขนาดนี้นะครับ ถ้าเสียบได้เขาจะติดง่ายนะครับ ติดง่ายกว่าต้นใหญ่ แต่ปัญหาของต้นเล็กก็คือถ้าใครไม่มีความชำนาญการใช้เทปพันกิ่งพันยอดที่เราจะนำมาเสียบนะครับ จะพันยากหน่อยนะครับ เช้านี้ก็ให้เพื่อนๆมาชมกันนะครับ ว่าใครที่ทำตามแนวทางของผมนะครับ รับรองติดชัวร์ 100% นะครับ นี่นะครับ ยอดแตกมาสวยงามนะครับ ส่วนกิ่งพวกนี้นะครับ ผมยังไม่ตัดนะครับ เพราะว่าต้องรอให้ยอดที่เราเสียบนะครับ เขาให้เป็นใบเพสลาด แล้วก็ให้ใบแก่ไปหนึ่งชุดก่อนนะครับ แล้วค่อยตัดนะครับ ถ้าใครไม่เคยลองเสียบก็ลองเสียบดูนะครับ ทุเรียน ถ้าเสียบครั้งแรกก็อาจจะมีตายบ้าง ติดบ้างนะครับ อาจจะตายมากกว่าติดนะครับ แต่ถ้าลองเสียบไปเรื่อยๆ จะติดมากกว่าตายนะครับ ถ้าใครอยากลองทำตามก็ลองย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ ที่ผมได้ลงไว้นะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ